ช่วงคุยกับหมอวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมมาดูเคล็ดลับเรื่องของการแก้ปัญหาสำหรับใครที่ปวดตามคอตามเอว เอ๊ะ เป็นโรคอะไร ใช่โรคหมอนรองกระดูกไหม วันนี้จะมาคุยกับคุณหมอธีรวีร์ วีรวรรณนะคะ ผู้อำนวยการศูนย์บริการสาธารณสุข 56 ทับเจริญ สำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร ตอนนี้อยู่กับมีแล้วคุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ใช่ไหมคะคุณหมอปวดปั๊บปวดปั๊บบางทีไม่ใช่แค่โรคปวดทั่วๆไป บางทีอาจเป็นสาเหตุของโรคหมอนรองกระดูกได้
ใช่ครับ ก็ปวดคอปวดหลังเป็นกล้ามเนื้อก็ได้
ค่ะ
เป็นหมอนรองกระดูกมันเสื่อมก็ได้ เป็นเสื่อมและทับเส้นประสาทก็ได้
อ๋อ
แต่อาการมันจะค่อยๆหนักขึ้นนะ ถ้าเป็นกล้ามเนื้อพวกนี้แป๊บเดียวมันหายได้
ค่ะ เห็นว่ามีหลายจุดด้วยที่เป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะเป็นหมอนรองกระดูกมีตรงไหนบ้างคุณหมอ
นะ หมอนรองกระดูกเนี่ยที่เราเจอเยอะๆจริงๆคำว่าหมอนรองกระดูกก็คือแกนกลางร่างกายเราตั้งแต่ไล่มันตั้งแต่
ค่ะ
ฐานกะโหลกเนี่ยไล่ลงมาจนถึงก้นกบเลย
ค่ะ
อันนี้คือหมอนรองกระดูกใช่ไหมแล้วหมอนรองกระดูกเนี่ยตัวกระดูกหลังเนี่ยมันก็จะมีหมอนรองกระดูกอยู่แต่ละข้อแต่ละข้อแต่ละข้อ
อ๋อ
ถ้ามันเกิดปลิ้นหรือมันเคลื่อนมาทับเส้นประสาทพวกนี้มันก็จะมีอาการของการกดทับเส้นประสาท ซึ่งก็อยากให้ทุกคนได้รับทราบด้วยนะว่ามันเกิดยังไงเช่นสมมุติถ้าเกิดเราอย่างเงี้ยยกตัวอย่างนะครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะคุณหมอ
สมมุติถ้าคุณมี่ลองหันซ้ายมา
ค่ะ
แล้วแหงนหน้าขึ้นมองเพดานถ้าเมื่อไหร่มันมีแป๊บเหมือนอาการปวดร้าวหรือเหมือนไฟช็อตร้าวลงแขน
อ๋อ
ข้างที่เราหันมานั่นแสดงว่าอาจจะมีการกดทับเส้นประสาท
ค่ะ
นะหันขวา
อันนี้คือการตรวจสอบ ค่ะ
แล้วแหงนหน้าขึ้นนะครับถ้าหันขวาแล้วมีการร้าวลงแขนข้างขวา
ค่ะ
เหมือนมีไฟช็อตมีชาวิ่งลงแขนลงมืออันนี้ก็ต้องสงสัยของเรื่องของการกดทับเส้นประสาท
โอ
เช่นกัน้ถ้าขานะครับ
ค่ะ
สมมุตินั่งพิงนิดนึงก็ได้ครับ
ค่ะ นั่งพิงขออนุญาตนะคะ
สมมตินั่งพิง แล้วลองเหยียดขาออกนะครับ
ค่ะขออนุญาตนะคะ
เหยียดขากระดกเท้าขึ้นถ้ารู้สึกมันมีแป๊บเหมือนมีไฟวิ่งอยู่ในตัวเรา
อ๋อเหมือนไฟช็อต
นั่นก็แสดงว่าสงสัยอาจจะมีหมอนรองกระดูกที่หลังมันปลิ้นไปทับเส้นประสาทคือมันเป็นการเทสตัวเองง่ายๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ
คือถ้ามาถึงปวดหลังอย่างเงี้ยตื่นมาแล้วปวดหลังเมื่อวานไปยกของหนักมาปวดหลังเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่กล้ามเนื้อธรรมดาพวกนี้มันหายเองได้นะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นหมอนรองมันจะอาการจะหนักหลังจะแข็งเลยแล้วถ้าเกิดเราลองเทสเหยียดขาออกมาปุ๊บมันเหมือนมีไฟช็อตวิ่งลงขาเนี่ยแสดงว่าอันเนี้ยน่าจะมีสงสัยมีการกดทับเส้นประสาทจากหมอนรองกระดูกครับ
ก็คือไอ้ตัวหมอนรองกระดูกเนี่ยไปทับเส้นประสาทเส้นใดเส้นหนึ่งถูกต้องไหมคะคุณหมออ๋อแล้วก็ความรุนแรงหรือว่าอันตรายจากโรคนี้มันยังไงคะคุณหมอ
ใช่ครับใช่ครับ คือถ้ากดทับเยอะมันก็อาจจะหนึ่งมาด้วยปวด
อืม ค่ะ
ชาอ่อนแรงได้
อืม
นะอยู่ที่ว่ามันไปกดทับเส้นประสาทไหนถ้ามันกดทับเส้นประสาทเรื่องของการรับรู้มันก็จะเริ่มมาด้วยอาการชาล้าๆ
ค่ะ
เหน็บๆเป็นตะคริวอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดมันไปกดทับเส้นประสาทที่มันเกี่ยวข้องกับการสร้างกล้ามเนื้อนะเกี่ยวกับการเกร็งกล้ามเนื้อพวกนี้กล้ามเนื้อจะเริ่มเล็กลงเล็กลงเอ๊ะทำไมน่องเล็กลงทำไมขาข้างนี้เล็กลง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
ทำไมแขนข้างนี้เล็กลง
ทำไมไม่เท่ากันอืม
ใช่ครับแล้วเริ่มยกไม่ค่อยขึ้นแรงน้อยลงอย่างเงี้ย
ค่ะ อ
นะอันนี้ให้สงสัยละว่าเอ๊ะมีการกดทับของเส้นประสาทด้วยหรือเปล่าครับ
ค่ะ แล้วกลุ่มไหนที่จะเป็นกลุ่มเสี่ยงที่เกิดโรคนี้ได้คะคุณหมอวัยไหนช่วงไหนคะ
กลุ่มเสี่ยงจริงๆก็ต้องเป็นวัยทำงานถึงวัยสูงอายุนะครับเพราะหมอนรองกระดูกมันจะเสื่อมตามวัย
อืม ค่ะ
นะหมอนรองกระดูกเนี่ยถ้าอายุมากขึ้นหมอนรองกระดูกมันก็เคยอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะค่อยๆเล็กลง
อืม
คือเตี้ยลง
ค่ะ
หมอนรองก็ปลิ้นออกไปนะครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไปทับเส้นประสาทได้
อ๋อ
ในวัยสูงอายุมากขึ้นในวัยที่ใช้งานหนักๆนะบางคนนั่งจ้องคอมนั่งก้มหน้าตลอดเวลาหรือบางคนชอบนั่งหลับ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
ปึ๊บ เคยไหมมันก็สับประงกเงี้ยปึ๊กคือกระดูกคอเราถ้ามีการเปลี่ยน ท่าทางอย่างรวดเร็วอย่างเงี้ยแล้วมันก็มีแรงกระแทกเงี้ยกระดูกคอมันจะไม่ดีนะหาหมอนนะหาหมอนรองคอหมอนที่เดินทางนะหมอนท่องเที่ยว
อ๋อ ค่ะ อา หมอน ค่ะ อืม
ใส่ไปล็อกไว้หน่อย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ดีที่สุดผมว่าทำยังไงก็ได้ให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรงคำว่ากล้ามเนื้อคือกล้ามเนื้อคอ
อืม ค่ะ
กล้ามเนื้อหลังถ้ากล้ามเนื้อคอกล้ามเนื้อหลังกล้ามเนื้อท้องแข็งแรงอ่ะหมอนรองยังไง ถ้ามันจะเสื่อมก็เสื่อมตามวัยแต่มันจะไม่ปลิ้น
ค่ะ
อันนี้สำคัญมาก
อืม คำว่าแข็งแรงเราก็ต้องใช้ให้เขาให้แบบ
เกร็งเขา
ถูกด้วยใช่ไหมคะคุณหมอบริหารยังไงคะคุณหมอ
ใช่ครับ เอาท่าแรกเลยแล้วกันนะ
ค่ะ ค่ะ
เอามือประสานกันที่ท้ายทอยนะ
อาคุณหมอ
ครับมืออยู่เฉยๆนะขึ้นมือขึ้นอีกนิดนึงครับ
ทำไปอา ค่ะ
หัวถอยไปชนมือ
ถอยใช่ไหมคะไม่ใช่แหงนหน้านะคะ
จะรู้สึกเกร็งที่ไหนครับ ที่ต้นคอปะ
เกร็งที่ ใช่ค่ะคุณหมอ
ที่ต้นคอด้านหลังนะครับ
อา
ลองแบะศอกออกนิดนึง
ค่ะ
นะก็จะรู้สึกละรู้สึกว่าตึงลงไปที่สะบัก
อ๋อ
นะครับอันนี้คือท่าง่ายๆผมขอท่าเดียวพอเลย
ค่ะ อา
นั่งทำงานจากคอมปุ๊บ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 นั่งจ้องจอ2 ชั่วโมงปุ๊บ
ค่ะ
มาถึงเอามือประสานดันหัว
อามาแล้ว ค่ะ ดันหัว
หัวดันไปข้างหลังแล้วก็แบะศอกออก
ค่ะ อ๋อ
นะมันก็จะคลายแล้วคอเราก็จะได้เกร็งกล้ามเนื้อด้วย
ค่ะ
นะครับอันนี้ท่าสำคัญ
ตรงบริเวณนี้อืม
สาเหตุที่เราต้องทำท่านี้เพราะว่าส่วนใหญ่เราไม่เคยไป ดันคอไปข้างหลังเลยเรามีแต่ก้มมาข้างหน้าถูกไหม
ใช่ค่ะ
ร่างกายเราต้องการสมดุลนะส่วนบริหารหลังอะไรต่างๆเนี่ยง่ายๆคือเขม่วท้อง
ค่ะ เขม่าท้อง
นะ ถ้าเรานั่งพิงนะเราเขม่วพุงนะ
ค่ะ ค่ะคุณหมอ
เขม่วไว้เสร็จแล้วเราก็เหยียดขาขึ้น
อาเหยียดขาไปข้างหน้า
นะเราจะรู้สึกเลยนะครับว่าหน้าท้องเราเกร็งขึ้น
อื
นะการที่เกร็งหน้าท้อง
ม ค่ะ
มันก็คือการเกร็งกล้ามเนื้อข้างในส่วนหลังด้วยเคยเห็นไหมเวลาผู้สูงอายุเขาจะใส่อะไรใส่ที่รัดเอวเนี่ย
ใช่ค่ะเวลายกของต่างๆผู้สูงอายุหรือแม้กระทั่งเวลาใช้ชีวิตประจำวันจะใส่
ใช่ครับ
เป็นการป้องกันใช่ไหมคะคุณหมอ
ที่ผมจะพูดว่าใส่ที่รัดเอวเนี่ย ถ้าเราบริหารร่างกายเราดีพอเราไม่ต้องใส่เลย
ไม่ต้องมี
เพราะเราจะทำให้ท้องกับหลังเราเนี่ยเป็นเหมือนที่รัดอ่ะ
เหรอคะ
ก็คือให้มันแข็งแรงเหมือนที่รัดนั้นื
อ ม
นะครับแต่ช่วงที่เราปวดอยู่นะเจ็บปวดอยู่หรือกล้ามเนื้อเรายังไม่แข็งแรงเราอาจจะใส่เป็นครั้งคราวได้
ค่ะ ค่ะ
ห้ามใส่ทั้งวันนะครับกล้ามเนื้อไม่ต้องทำงานก็คือรัดไว้ตลอดเวลาเนี่ยกล้ามเนื้อก็จะเล็กลงเล็กลงงั้นเราจะใส่เฉพาะตอนที่เราปวดหลังมากๆแต่เวลาหายปวดแล้วเราก็ดึงออกแล้วเราก็ใช้วิธีบริหารกล้ามเนื้อท้องกล้ามเนื้อหลังของเราให้มันแข็งแรงเพื่อพยุง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ไม่ให้หมอนรองมันปลิ้น
คุณหมออธิบายแบบเข้าใจง่ายๆแบบนี้คุณผู้ชมเองก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพนะคะไม่ให้เกิดโรคนี้ดีที่สุดนะคะ
ครับ
คุณหมอทิ้งท้ายในช่วงนี้อยากให้คุณผู้ชมได้ดูแลสุขภาพอย่างไรห่างไกลโรคหมอนรองกระดูกค่ะ
ครับคือเมื่อกี้การป้องกันแล้วผมเลยอยากจะเสริมการรักษานิดนึงถ้าสมมุติเป็นไปแล้วเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเราก็ ประคบร้อนได้นะประคบร้อนให้กล้ามเนื้อมันคลายร่วมกับออกกำลังกายถ้าไม่ดีขึ้นทำกายภาพบำบัดนะโดยการไปพบคุณหมอเวชศาสตร์ฟื้นฟูหรือหมอกระดูกเนี่ยก็อาจจะมีการใช้ยาบ้างมีการทำฝังเข็มบ้างมีการทำกายภาพบำบัดบ้างซึ่งมันก็จะช่วยทำให้ลดการกดทับเส้นประสาทลงได้นะครับแต่ถ้ามันถึงที่สุดแล้วมันเริ่มไม่ไหวจริงๆแล้วเนาะคือเดินก็เดินไม่ไหวแล้วเดินแล้วก็ปวดขาก็เริ่มลีบลงเล็กลงแรงก็จะไม่มีแล้วอันนั้นอาจจะต้องพิจารณาผ่าตัดซึ่งอันนี้ก็ต้องไปคุยกับคุณหมอ
อืม
ที่จะทำการผ่าตัดนะครับ
ค่ะก็เริ่มจากการสังเกตตัวเองนะคะคุณผู้ชมถ้ามีอาการอย่างที่คุณหมอบอกมาแล้วก็ลองเทสตัวเองแล้วมีอาการข้างต้นแบบนี้รีบไปหาคุณหมอดีกว่านะคะได้รับคำแนะนำดีๆนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ
อือฮึ ใช่ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะหมดเวลาแล้วสำหรับรายการคนไกลโรคสัปดาห์หน้ามีเรื่องเคล็ดลับสุขภาพอะไรมาฝากรอติดตามนะคะวันนี้มี่และคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ